สวัสดีค่ะ วันนี้เดินทางกันอีกแล้วค่ะ วันนี้พาเด็กๆไปเดินทางหาความสุขกันนะคะ เราจะไปที่พัทยาค่ะ จังหวัดชลบุรีนะคะ เด็กๆก็จะมีความตื่นเต้นกันมากเลยค่ะ แต่เดินทางโชคไม่ดีเลยค่ะ ฝนตกปรอยๆตลอดทางเลยนะคะ มีบางช่วงที่ห่างหายไปบ้างแต่ส่วนใหญ่ตกค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ที่หน้าโรงแรมก็จะมีสระนะคะ แล้วเดินเข้าไป อันนี้จะเป็นส่วนโซนรีสอร์ทโซนของ เหมือนกับเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะ ให้เช่า แล้วเขาก็จะมีแบบรีสอร์ท แล้วก็จะมีแบบสไตล์โรงแรมค่ะ อันนี้กำลังติดต่อนะคะ เช็คอินเข้าที่พักกันนะคะ บรรยากาศดูดีค่ะ แล้วช่วงที่มาก็คือ คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็สบายเราเพราะว่าช่วงนี้เราห่างไกลโควิดอยู่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นนี่ค่ะ โมเดลนะคะ นี่ที่เราพักจะเป็นชั้นสูงๆ แล้วก็จะเป็นรีสอร์ท แล้วก็จะเป็นโรงแรมนะคะ แล้วเขาก็จะมีสระว่ายน้ำติดกับทะเล แล้วก็จะเป็นทะเลค่ะ บรรยากาศนี่ตอนไปเล่นสระน้ำกับทะเลนี่จะแบบว่าดีมากค่ะ feel เด็กสนุกสนานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เข้าห้องพักนะคะ ห้องพักนี่ค่ะ ก็จะมีอ่าอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นนะคะ มีทีวีให้ มีอ่าและเตียงก็สามอ่า สามารถดึงมาเป็นเตียงนอนได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆ ปรับจาก เก้าอี้นะคะ เป็นเตียงนอนได้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็เยอะค่ะ สองพี่น้องช่วยกันนะคะ นี่เลย เด็กๆชอบมากเลยค่ะ เพราะไม่เคยเจอแบบนี้ค่ะ มีความตื่นเต้นเคยเห็นในทีวีนะคะ เคยเห็นใน YouTube แต่ไม่เคยเจอของจริง พอเจอของจริงแล้วตื่นเต้นค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ค่ะ ห้องโอเคเลยนะสำหรับการเข้าพัก อ่า แล้วก็จะเป็นห้องนอนค่ะ นี่ค่ะ ห้องนอน อันนี้เราจะที่ห้องนอนจะสามารถเห็นบรรยากาศของอ่าทะเลได้ส่วนหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เปิดไฟก่อนนะคะ ห้องนอนนี่ค่ะ สบายสบายสะอาดสะอ้านสวยหรูดูแพงค่ะ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวเราไปดูวิวทะเลนิดนึงค่ะ ที่ห้องสามารถมองเห็นวิวทะเลได้นะคะ ก็จะเห็นนี่เลยค่ะ นี่ ถึงเราจะไม่ได้ติดทะเลแต่ว่าในโซนของรีสอร์ทนี่ในโรงแรมเครือวิรันดานี่ อ่าติดทะเลค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เดินจากอ่าโซนที่เป็นอพาร์ตเมนต์แล้วก็ไปทะเลได้นะคะอ่าขอเดี๋ยวรีวิวห้องน้ำนิดนึงนี่ค่ะ ห้องน้ำ แบ่งโซนอาบน้ำที่นั่งแล้วก็มีแปรงฟันอะไรเรียบร้อยค่ะ มีตู้เซฟให้นะคะ มีตู้เย็นอะไรปกติค่ะ นะคะ พอตอนเย็นเราก็จะลงไปเล่นน้ำทะเลกันค่ะ อันนี้เด็กๆนี่ค่ะ เราก็จะเดินตามเส้นทางนะคะ อันนี้เป็นโซนรีสอร์ท แล้วก็ โซนที่ติดทะเลก็เป็นโซนโรงแรมค่ะนี่ค่ะ แล้วก็เดินผ่านไปนิดนึงไม่ไกลมากค่ะ แล้วก็จะไปถึงสระน้ำนะคะ สระน้ำจะมีสองสระนะคะ แล้วก็สระน้ำก็ติดทะเลเลยค่ะ บรรยากาศดีค่ะ นี่ค่ะ เด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ อันนี้สระน้ำนี่ค่ะ อันนี้ขอบสระนะคะ ก็จะติดทะเล เด็กก็ลงมาอ่าดูทรายเล่น อ่านี่ดูทรายดูปูนะคะ ดูปูตัวน้อยนะคะกับคุณพ่อค่ะ
ครับที่ไปที่นี่ไปอยู่ไม่ได้ไปเลยไปอยู่แม่เออ ลามกันมาเลย ไปหาแม่ได้ไปหาแม่ได้ ไปหาแม่พี่ไปหาแม่ไปหาแม่ไปหาแม่ลูก ไปหาแม่พี่